โทษนะครับรุ่นน้อง นี่ใช่รุ่นน้องแอเรียลหรือเปล่าครับ พอดีว่าพี่มีเรื่องอยากจะสอบถามหน่อย
ใช่ค่ะ ฉันแอเรียลเอง นี่พี่คอนเนอร์ใช่ไหมคะ พี่ที่เป็นเดือนของโรงเรียนคู่กับพี่ฟิลิปแล้วก็พี่แดเนียล
ใช่แล้วครับ นี่พี่คอนเนอร์เองนะครับ ส่วนรุ่นน้องก็คือรุ่นน้องแอเรียลเนาะ โอเคครับ พี่ก็แค่อยากจะมาบอกข่าวรุ่นน้องแอเรียลให้รู้เอาไว้ว่าพี่นะเป็นคู่บัดดี้ของรุ่นน้องนะ ต่อจากนี้รุ่นน้องมีอะไรอยากจะปรึกษาพี่ สามารถปรึกษาได้ตลอดเลยนะ พี่ยินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกอย่าง อาจารย์ของห้องพี่กับห้องน้องน่ะได้ทำข้อตกลงและสัญญาในการเรียนจบของพวกเราเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ ว่าให้มีบัดดี้กันรุ่นพี่ม.6 ห้องหนึ่งจะต้องเป็นคู่บัดดี้ให้กับรุ่นน้องม.4 ปีหนึ่งนะครับ พี่ก็เลยจับฉลากได้ชื่อของรุ่นน้องแอเรียลนะ ทั้งนี้ตลอดเทอมจนจบม.6 พี่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับรุ่นน้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร สามารถปรึกษาพี่ได้ตลอดนะ
นี่เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอคะพี่คอนเนอร์ คือเรากลายเป็นบัดดี้กันเนี่ยนะม.6 ห้องหนึ่งกับม.4 ห้องหนึ่งกลายเป็นคู่บัดดี้กันข้ามชั้นเรียน ฉันว่ามันก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่า พี่แน่ใจนะคะว่า พี่จับได้ชื่อฉันจริงๆ ไม่ใช่ชื่อคนอื่นที่เป็นออ่างคล้ายฉัน คือฉันก็ กังวลนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ฉันก็ทำตัวไม่ถูกนะ มีคู่ buddy เป็นถึง เดือนโรงเรียนเลยอะ ก็นะ แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่พี่แบบ ไม่ปฏิเสธฉัน แล้วก็ ยังยอมรับฉันเป็นคู่ buddy อีก ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พี่คอนเนอร์
เป็นเรื่องจริงสิ นี่ทำไมเธอถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้เนี่ย อีกอย่าง ทำไมพี่ต้องปฏิเสธเธอด้วยล่ะ พี่น่ะ ยินดีหมดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องคนไหน พี่ว่าดีจะตายอีกอย่าง พี่ก็ไปสืบเรื่องน้องมาก็นิดนึงแล้วนะ น้องเองก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกับพี่ ดังนั้นเราน่าจะเข้าขากันได้ดีอยู่ แบบว่าถ้า เรามีอะไรเราก็ไปห้องสมุดด้วยกัน พี่ก็จะช่วยน้องค้นหาข้อมูล ถ้าหากว่าน้องอยากได้อะไรน้องบอกพี่ได้ พี่ยินดีที่จะช่วยนะ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่ารุ่นน้องอยากได้อะไรเป็นพิเศษก็บอกพี่นะครับ พี่จะหามาให้แล้วก็ เรื่อง การทำรายงานของรุ่นน้องพวกพี่จะช่วยเอง
พวกพี่จะช่วย หมายความว่ายังไงคะ พวกพี่นี่ หรือว่า รุ่นพี่ฟิลิกกับรุ่นพี่แดเนียล ก็เป็น buddy ของฉันเหรอ
เปล่าหรอกครับ รุ่นพี่ฟิลิกนะ เป็นคู่บัดดี้ของรุ่นน้องเมย์ ส่วน รุ่นพี่แดเนียลก็เป็น คู่บัดดี้ของรุ่นน้องแจสมินครับ นี่รุ่นน้องจะไปบอกเพื่อนๆอย่างนั้นหรอ พี่ว่าเราเก็บไว้เป็นความลับก่อนดีกว่านะ ให้เจ้าตัวรุ่นพี่ ที่เป็นบัดดี้ของเขา เฉลยออกมาเองจะดีกว่านะครับ
งั้นก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่คอนเนอร์ ฉันจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับค่ะ ให้พวกรุ่นพี่เขาไปเฉลยกันเองดีกว่า เอาเป็นว่าฉันไปเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเย็นนี้นะคะพี่คอนเนอร์
โอเคครับรุ่นน้อง งั้นไว้ตอนเย็นค่อยเจอกันนะครับ ก่อนที่รุ่นน้องจะไปนะ พี่ขอไลน์กับเบอร์โทรไว้หน่อยได้ไหมครับ ก็พอดีว่าถ้าเกิดว่าเรา จะติดต่อกัน เราจะได้แบบ มีไลน์ไว้คุยกัน มีเบอร์ไว้โทรหากัน จะได้เจอตัวกันนะครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะ เบอร์ฉัน ส่วนนี้ก็ Line ID ฉันค่ะ เรียบร้อยไหมคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะคะ หลังจากนั้น ฉันก็ลาพี่คอนเนอร์ไปเรียนค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า ฉันรู้สึกว่าพี่คอนเนอร์เขาดูอบอุ่นดีค่ะ เขาดูไม่ใช่หนอนหนังสือแบบที่ทุกคนเคยพูดถึงกัน เขาดูเป็นคนที่สุขุม แล้วก็ใจเย็นมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะแบบสามารถปฏิเสธได้ แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธฉัน ไม่ปฏิเสธพวกเรา ก็อย่างน้อย ก็อาจจะมีคนที่ไม่อันนี้ฐานะก็ได้ ฉันก็โอเคค่ะ
หลังจากเลิกเรียน สวัสดีครับรุ่นน้อง รุ่นน้องเมย์จำพี่ได้หรือเปล่า พี่ฟิลิกไงครับ แล้วก็สวัสดีครับรุ่นน้องจัสมิน ยินดีที่ได้พบนะครับ นี่รุ่นพี่แดเนียลเป็นเพื่อนของพี่เองครับ
พี่ฟิลิก พี่ฟิลิก เย้ ในที่สุด ฉันก็ได้เจอพี่ฟิลิกแล้ว พี่ฟิลิกคะ เนี่ย ฉันก็เป็นคนรวยเหมือนกันนะ เราฐานะเดียวกันดังนั้น ฉันก็คุยกับพี่ได้ใช่ไหม ก็แบบมีคนหวงกล้าไม่ยอมให้เราคุยกับพี่ ฉันก็เลยแบบไม่กล้าจะคุยกับพี่ยังไง แต่วันนี้น่ะ ฉันต้องคุยกับพี่ให้ได้ ฉันชื่อว่าแจสมินนะคะ รุ่นพี่ฟิลิก คือแบบฉันชอบพี่นะคะ คำพูดประโยคนั้นทำให้พี่ฟิลิก แล้วก็พี่แดเนียลอึ้งไปพักหนึ่ง
อะไรนะ เธอเนี่ยนะ บอกว่าชอบไอ้ฟิลิกมัน ฉันว่าถ้าแบบคนอื่นมาได้ยิน เธอคงจะโดนกระหน่ำเละแน่ๆ เชื่อเลย บอกไว้เลย จะบอกว่าชอบฉันน่ะ ฉันก็ไม่ว่าหรอกนะ แต่ถ้าไอ้ฟิลิกมันนะ คงต้องรอเป็นคิวอะรออีกยาวไม่รู้จะได้ลงจากคานไหมนะ
นี่มันแรงไปหรือเปล่าฮะ นายเนี่ยทำไมถึงชอบว่าคนอื่นดีนะ เป็นถึงรุ่นพี่ที่มีการศึกษาซะเปล่าๆแต่กลับมาว่ารุ่นน้อง ถึงว่าล่ะ ไม่มีใครสนใจนาย ไม่มีใครชอบนาย เพราะว่านายปากเสียแบบนี้นี่เอง ปากหมาแบบนี้ใครเขาจะไปชอบฮะ จะบอกอะไรให้นะ ถึงไม่มีนาย ก็จะมีคนพาฉันลงมาจากคาน ซึ่งฉันไม่จำเป็นต้องง้อนาย นายจำเอาไว้เลยนะ นายพูดยังไงนายก็จะได้อย่างนั้น ฉันคนหนึ่ง จะไม่มีวันไปญาติดีกับนาย และไม่มีวันไปรักชอบพอกับนายแน่ ฉันจะทำให้นายเห็นเอง ไม่ว่าจะเป็นพี่ฟิลิกหรือว่าเป็นคนอื่น ก็จะมีคน ที่เป็นแฟนฉันได้ แล้วก็รักฉันชอบฉันจริงๆ ฉันบอกไว้เลย นายนะ ฉันจะไม่ยุ่งด้วยเลยเด็ดขาด ใส่หัวไปซะ ไอ้ผู้ชายปากเฮงซวย
นี่มันมากเกินไปแล้วนะ เธออยากโดนดีนักใช่ไหม พอเลย ฉันว่าแกน่ะ กลับไปก่อนจะดีกว่า เดี๋ยวเรื่องนั้นฉันคุยกับรุ่นน้องเอง นี่คอนเนอร์ แกพาไอแดเนียลกลับไปก่อนไป เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง หลังจากนั้นคอนเนอร์ก็ได้พาแดเนียลกลับไปก่อน ซึ่งเจอกันครั้งแรกระหว่างแจ็คมินและแดเนียล ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน ซึ่งไม่รู้ทำไมพวกเขาถึงได้กลายเป็นคู่กัดที่แบบ เจอกันทีไรต้องทะเลาะกันทุกที นี่ขนาดเจอกันครั้งแรกยังขนาดนี้ ครั้งต่อไปจะเป็นยังไงต่อล่ะครับ รุ่นน้องแจ็คมิน พี่ต้องขอโทษแทนไอแดเนียลมันด้วยนะ วันนี้น่ะมันเจอเรื่องไม่ดีเยอะ มันก็เลยอารมณ์ไม่ดี ขอโทษที่ ปากหมาใส่น้องนะ แต่ว่าพวกพี่จะพยายามอบรมสั่งสอนนิสัยของมันให้ดีที่สุด จะไม่กวนใจรุ่นน้องและไม่ทำให้รุ่นน้องต้อง เสียใจหรือว่าพูดแบบนั้นอีกแล้วพี่สัญญา อีกอย่าง ไอแดเนียลมันก็เป็นคู่บัดดี้ของ รุ่นน้องแจสมินด้วย ดังนั้นรุ่นน้องก็ให้โอกาสมันหน่อยนะ งั้นเดี๋ยววันหลังพวกเราค่อยมาคุยกันเรื่องคู่บัดดี้นะครับ งั้นวันนี้พี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ ต้องไปดูไอแดเนียลก่อนนะ พอดีว่ามันเพิ่งเกิดเรื่อง ก็เลยแบบอาจจะอารมณ์เสียไปบ้าง ทำร้ายจิตใจรุ่นน้องแจสมินไปบ้าง พี่ขอโทษด้วย พี่ขอโทษแทนมันด้วยจริงๆนะ พี่จะพยายามอบรมสั่งสอนมันให้ดีให้เหมาะกับเป็นรุ่นพี่ ที่เป็นคู่บัดดี้ของรุ่นน้อง งั้นวันนี้พี่กลับแล้วนะ ไว้เจอกันครับ
ทุกคนรู้ไหมคะว่า ประโยคคำว่า เป็นคู่บัดดี้ของฉัน ที่บอกนะว่า หมอนั่นเป็นคู่บัดดี้ของฉันน่ะ แล้วแบบคู่บัดดี้เรื่องอะไรอ่ะ ฉันก็งง ฉันก็เลยถามเพื่อนๆของฉัน เพื่อนๆของฉัน ก็ไม่มีใครรู้สักคน ซึ่ง คู่บัดดี้อะไรกัน ฉันงงมากเลย ฮะ ถ้าเกิดว่าฉันต้องเป็นคู่บัดดี้กับหมอนั่น ปากหมาแบบนั้นแล้วก็ ฉันขอตายซะดีกว่า ฉันไม่อยากเป็นคู่บัดดี้ของหมอนั่นเลย แย่จริงๆเลย หมอนั่นน่ะ มาวันเดียวเจอกันครั้งแรก ก็ทำให้ฉันอารมณ์เสียได้ ของขึ้นสุดๆล่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับละครซิมเรื่อง สร้างเรื่องให้วุ่นรักตอนที่ 4 ค่ะทุกคน ดำเนินเรื่องมาจนถึงตอนที่ 4 แล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมตอนที่ 5 ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Chamel Studio ด้วยนะคะ กดยังคะ กดเลย